เรื่องราวที่ชวนให้สงสัยทฤษฎีสมคบคิดและตำนานที่ยังหาคำตอบไม่ได้ มาร่วมตั้งคำถามและหาความจริงไปด้วยกัน สวัสดีครับ อยู่กับผมโค้ดเนมมันฟอย และคุณกำลังรับชม Nerd Theory ตอน วิทยาศาสตร์อธิบายไสยศาสตร์ ถึงแม้ว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยจะไปไกลแค่ไหนแล้วก็ตามนะครับ แต่ก็ยังมีใครกลัวอยู่ไหมครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของมนต์ดำพิธีกรรมการเล่นของพวกนี้ คลิปนี้มันฟอยคนนี้นะครับ จะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราวเกี่ยวกับความกลัวที่เกิดขึ้นต่อสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการเล่นของการทำของอะไรต่างๆ มนต์ดำต่างๆ ว่ามันเกิดขึ้นมาจากไหน และที่สำคัญเราจะมาคุยเรื่องราวของวิทยาศาสตร์ที่สามารถเชื่อมโยงกับเรื่องนี้ได้ นั่นคือควอนตัมฟิสิกส์ เรามาเปิดผนึกทฤษฎีนี้ไปพร้อมๆกัน ก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับให้กับช่องพวกเราด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงจังกันมากนะครับ อยากจะให้มันไปถึงแสน sub แล้วนะครับอ่ะเกือบลืมอีกเรื่องนึงก็คือฟังให้จบด้วยนะครับ เพราะว่าท้ายคลิปเนี่ยมีเกมเซอร์ไพรส์แล้วก็ได้ของรางวัลด้วยนะครับ อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันนะครับ กติกาก็เดี๋ยวไปรอฟังกันท้ายคลิปนะครับ มีใครได้ดูหนังเรื่องพนอแล้วหรือยังครับ พนอเนี่ยมันเป็นหนึ่งในเรื่องที่มันจะเรียกว่าเป็นภาคก่อนนะครับ ภาคภาคแรก จะเรียกภาคแรกก็ไม่เชิงว่าทำใหม่ แต่ว่าทำย้อนอดีตไปก่อน ของตัวละครตัวหนึ่งที่อยู่ในเรื่องลองของนะครับ ก็เพิ่งเข้าฉายไปเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม ซึ่งเป็นวันครูที่ผ่านมา ต้องบอกว่าเรื่องลองของกับเรื่องพนอเนี่ย คิดซะว่ามันเป็นจักรวาลเดียวกันในไทม์ไลน์ก่อนหน้านี้ที่เรื่องราวส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเกี่ยวกับการใช้มนต์ดำไสยศาสตร์อะไรต่างๆ เรียกได้ว่าน่ากลัวสมนะครับว่าที่เป็น spin-off ในภาคแยกของครูพนอจริงๆ ในแต่ละเรื่องนะครับก็ต้องบอกว่าแค่ teaser ก็น่ากลัวแล้ว ถ้าไปดูก็คือช็อกหรือแบบว่ามีความแบบ กลัวจนใจสั่นเหมือนกัน คือผมเองหนึ่งคนที่ขนาดตอนดูลองของเนี่ยก็กลัวแล้ว ตอนดูพนอเนี่ยเอาแค่ตัวอย่างนะก็คือใจเต้นตุบๆน่ากลัวมาก แต่ก็มีความอยากดูนะครับ เพราะว่ามันมีความเป็นแบบหนังสยองขวัญแนวสืบสวนนิดๆด้วย ก็รู้สึกแบบว่าน่าสนใจ ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจ แต่เรียกได้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นในการที่ เราจะมาคุยเรื่องเรื่องนี้กัน ก็คือหยิบเรื่องราวเกี่ยวกับไสยศาสตร์ คุณไสยอะไรต่างๆพวกนี้ เอาจริงๆนี่กลัวนะว่าไม่ว่าจะเรื่องไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้ามันเกี่ยวกับเรื่องแบบการเล่นของมนต์ดำหรืออะไรพวกนี้ กลัว กลัวเลยแหละ กลัว กลัวมากพอสมควร ค่ะถ้าแบบได้ดูเงี้ยก็รู้สึกแบบโหมันใกล้ตัวมากๆหรืออะไรพวกนี้เลยนะใครกลัวบ้างนะครับนี่ขนาดเราเชื่อเรื่องวิทยาศาสตร์มากันเยอะมากๆตัวผมเองนี่เชื่อเยอะมากๆนะครับไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติด้วยแต่ถามว่ากลัวไหมคำตอบคือกลัวมากส่วนตัวที่กลัวเพราะอะไรคือเวลามีคนถามคำถามประมาณนี้มานะผมก็จะตอบแบบโบยประเทศไทยไว้ก่อนคือวัฒนธรรมตำนานหรืออะไรต่างๆของประเทศไทยอ่ะเอาจริงๆมันเป็นสังคมที่ห้อมล้อมไปด้วยแบบ ความความโบราณความน่ากลัวความแบบ มีตำนานอะไรต่างๆมาแล้วมันก็ทำให้แบบว่า เหมือนปูปลูกฝังแล้วกันปลูกฝังรากลึกความกลัวในจิตใจให้เราเห็นภาพให้เราเห็นความสยองของมันผมขออธิบายเรื่องราวของความกลัวก่อนแล้วกันผมไปหาข้อมูลมาความกลัวเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการรับรู้อันตรายหรือภัยคุกคามซึ่งมันมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงในระบบเผาผลาญในระบบแบบอวัยหน้าที่ของอวัยวะต่างๆตลอดจนการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมถึงขนาดแบบมีการหลั่งฮอร์โมนฮอร์โมนหรือพฤติกรรมต่างๆก็เปลี่ยนแปลงไปหมดเลยแต่ถ้าเอาง่ายๆนะครับทุกอย่างมันเริ่มมาจากการรับรู้หลังจากที่เรารับรู้สัญญาณบางอย่างนะครับไม่ว่าจะจากสัมผัสไหนหรือว่าสัมผัสที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่เราจะเปลี่ยนแปลงสัญญาณนั้นให้กลายมาเป็นความหมายซึ่งอีตรงนี้แหละ การตีความเนี่ยมันจะอิงมาจากความทรงจำจิตใต้สำนึกที่เรามีอยู่มันก็เลยตีความออกมาคือมันใช้ได้กับทุกเรื่องเลยนะครับในเรื่องของการรับรู้เนี่ยและถ้ายิ่งเป็นเรื่องของไสยศาสตร์เนี่ยก็เรียกได้ว่าพวกเราหรือคนไทยเราเนี่ยมันก็จะมีบางอย่างที่มันอยู่ในคลังข้อมูลในความทรงจำของเราอยู่แล้วเราก็เลยตีความมันออกมาในเชิงลบบ่อยๆจนเรียกได้ว่ามันน่ากลัวบ้างก็มาจากเรื่องเล่าบ้างก็มาจากสื่อต่างๆที่เคยเห็นไม่ว่าจะหนงจะหนังหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็กองในหัวเนี่ยออกมาตีความมันออกมาเป็นในเชิงลบๆและเราก็กลัวมันหลังจากนั้นนะครับนิวเคลียสรูปอัลมอนด์นะครับคือสมองส่วนอะมิกดาลาเนี่ยก็จะกระตุ้นให้เราเกิดอาการกลัวและมันยังไม่พอเท่านั้นนะครับมันยังส่งสัญญาณเตือนไปยังร่างกายส่วนต่างๆด้วยซึ่งก็แล้วแต่กรณีที่ทำให้เกิดกลไกการป้องกันตัวเช่นไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของขนลุกหรือหัวใจเต้นแรงเต้นเร็วเหงื่อออกอะไรต่างๆบางกรณีนะครับฮอร์โมนบางชนิดก็ถูกปล่อยออกมาเช่นอะดรีนาลีนหลั่งมาทำให้แบบพร้อมหนีพร้อมต่อสู้อะไรต่างๆอย่างเช่นแบบตอนไฟไหม้บางคนเนี่ยสามารถแบบหลั่งอะดรีนาลีนออกมาเยอะยกตู้เย็นยังได้เลยก็มีนะครับแต่สำหรับเรื่องมนต์ดำไสยเวทอะไรพวกนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าในไทยเราเนี่ยหรือไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่เนาะทุกพื้นที่ทุกพื้นเมืองเนี่ยมันก็จะมีเรื่องเล่าแล้วมันก็จะสร้างความทรงจำสร้างฐานข้อมูลความรู้ว่าอ๋อมันจะเกิดผลเสียอะไรขึ้นบ้างและหลังจากนั้นมันก็ไปจดจำว่าอีผลเสียหน้าตามันจะออกเป็นแบบไหนหลังจากนั้นมันก็พอมันจำได้แล้วอะไรพวกนี้มันก็ฝังอยู่ในภายในฐานข้อมูลของเราจากนั้นด้วยความไม่รู้ว่าไอ้พวกมนต์ดำไสยเวทเนี่ยมันมีกลไกมันมีมันเกิดมาได้ยังไง เราก็กลายเป็นว่าเกิดความไม่มั่นใจและมันเกิดโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดผลเสียซึ่งไอ้ผลเสียมันก็อยู่ในฐานข้อมูลของเราเรียบร้อยแล้วสมองเนี่ยจับสองอย่างนี้มารวมกัน พอจับมารวมกันมันก็ตีความว่าอ๋อเนี่ยเราไม่เข้าใจนะและมันเสี่ยงซึ่งฐานลับของสมองที่เป็นอยู่ในส่วนของอะมิกดาลาเนี่ยมันก็ได้กดสัญญาณนะครับเตือนว่ากลัวได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ส่งราชโองการอะไรต่างๆไปยังส่วนร่างกายต่างๆนะครับทำหน้าที่เปิดต่อมเหงื่อรีบกระตุ้นหัวใจให้เต้นแรงแล้วก็หาทางหลบหนีออกจากสถานการณ์นั้นๆโดยเร็วที่สุดแต่ด้วยบางครั้งนะครับสมมติว่ามันเป็นการดูหนังเนี่ยแล้วเรากลัวเนี่ยมันหลบหนีออกจากตรงนั้นไม่ได้นะครับก็กลายเป็นว่าเราก็ต้องกลัววนไปวนมาอยู่อย่างนั้นและบางทีถ้าเรายังไม่ได้ลืมมันหรือว่าอะไรพวกนี้เราก็จะมีความแบบความทรงจำพวกนี้เหลืออยู่แล้วเราก็จะกลัวมันวนไปวนมาเรื่อยๆนะครับน่าจะพอเข้าใจเนาะคิดว่าอธิบายให้เคลียร์ที่สุดแหละเรามาว่ากันด้วยเรื่องของมนต์ดำกันหน่อยดีกว่าเคยได้ยินคำว่าของเขมรไหมคือคิดว่าทุกคนคงเคยได้ยินเพราะมันน่าจะเป็นแบบรากฐานของการเล่นของในไทยหลายๆแขนงเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นสายขาวหรือสายดำก็ตามสายขาวนี่ก็แนวๆคล้ายๆแบบพวกมูเตลูแหละอารมณ์ประมาณว่าทำให้ชีวิตมันดีขึ้นปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปแต่ส่วนสายดำนี่ก็จะเป็นตรงข้ามกันเลยก็คือนำสิ่งชั่วร้ายเข้าไปก็ถ้าคุ้นหูกันหน่อยก็เป็นพวกแบบเสกหนังควายเข้าท้องเสกตะปูเข้าท้องหรือว่าส่งค่ารับใช้บริพารอะไรต่างๆพวกนี้เนาะไปจัดการอะไรแนวๆนี้แต่พอพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็ทำให้นึกถึงเรื่องหนึ่งเลยก็เคยได้ยินคำเตือนที่บอกว่าห้ามตอบรับขานรับเวลา ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆบ้างไหมหรือว่าเจอสัญญาณอะไรแปลกๆอย่าไปตอบรับมันอะไรประมาณนี้เขาว่ากันว่าโดยปกติเนี่ยบรรดาหมอผีนักไสยศาสตร์นักไสยเวทหรือคนเล่นของพวกนี้เนี่ยเขาจะมีการรวบรวมของรวบรวมวิชาอาคมต่างๆไว้กับตัวซึ่งหากไม่ได้ใช้วิชานานๆจะเกิดอาการร้อนวิชาซึ่งก็มักจะปล่อยในวันโกนหรือวันพระการปล่อยที่ว่าเนี่ยก็คือการปล่อยให้ของลอยไปตามลมเลยครับแล้วพอเวลาของเนี่ยไปเจอกับใครเข้านะครับก็จะมีการแบบปรากฏสัญญาณให้คนคนนั้นรู้สึกบางก็แบบเป็นคำทักเป็นอะไรต่างๆพวกนี้ซึ่งถ้าบางคนนะครับไปตอบรับหรือว่าใครไปตอบรับขานรับเข้าเนี่ยของก็จะเข้าตัวคนคนนั้นคนที่โดนก็จะมีอาการตั้งแต่เล็กๆจนถึงขั้นรุนแรงก็แล้วแต่แล้วแต่คนไปว่าโดนของตัวไหนก็เลยเป็นที่มาของคำโบราณที่บอกว่าลมเพลมพัดเห็นไหมแค่นี้ขนาดแค่เรื่องแบบนี้นะก็เรียกได้ว่าฝังจิตฝังใจจนหลายๆคนกลัวกันแล้วก็เป็นหนึ่งในคลังความรู้ที่เรามีและทำให้เกิด สัญญาณในการรับรู้และการตีความได้ก็ว่าว่ากันไปอย่างนั้นเนาะแต่คำถามหนึ่งที่สำคัญคือต่างประเทศนะมีไหมในไทยเนี่ยมีแน่นอนแต่ต่างประเทศเลยมีหรือเปล่าในโซนตะวันตกนะครับเอาเข้าจริงเราก็มีเขาก็มีในแบบของเขาเนาะแต่รูปแบบเนี่ยจะไม่เหมือนกับเราเลยหรือจริงๆฐานรูปแบบฐานดั้งเดิมของมันมันไม่คล้ายกับเราอยู่แล้วเนาะก็กลายเป็นว่าถ้าฝั่งตะวันตกเวลาเราดูหนังหรืออะไรพวกนี้น่าจะเคยเห็นกันมาบ้างนะครับ ฝั่งนู้นเขาก็จะเป็นแบบพวกบรรดานักเวทมนต์ แม่มดพ่อมดพี่ทำพิธีกรรมอะไรต่างๆพวกนั้นก็จะมีการอิงความเชื่อมาจากพวกบรรดาเทพเจ้าซาตานปีศาจแตกต่างกันตามแต่ละพื้นที่ไปซึ่งก็เป็นพื้นที่แบบเขาเรียกอะไรเทพเจ้าปีศาจที่เชื่อกันในพื้นที่นั้นๆใครรู้เรื่องของฝั่งตะวันตกเนี่ยมาแชร์กันบ้างนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ผมยังไม่ได้หาข้อมูลมามากขนาดนั้นแต่ในฝั่งเอเชียโซนที่แบบใกล้ๆประเทศเราแต่อยู่ต่างประเทศนะเอาที่แบบน่าพูดถึงเลยก็คือพวกแบบ มาเลเซียอินโดนีเซียเป็นอีกประเทศที่เชื่อเรื่องพวกนี้มากๆใช้คำว่าโอ้ขึ้นหิ้งสุดๆอย่างมาเลเนี่ยมันเคยทำคดีหนึ่งที่เป็นคดีของโมนาฟานเดเขาเป็นดูคุณคนหนึ่งหรือที่เรียกกันในไทยก็คือหมอผีเนี่ยแหละก็คือเขาไปสร้างวีรกรรมสุดโหดไว้อย่างมากเลยคือต้องบอกว่าวัฒนธรรมของเขาอะถ้าความเชื่อมันไม่ได้เป็นแนวๆนี้นะมันก็คงไม่เกิดเรื่องที่เลวร้ายและโหดเหี้ยมขนาดนี้มาก่อนแต่ว่าไม่สปอยแล้วกันถ้าใครไม่เคยฟังนะครับหรือว่าอยากฟังอีกรอบนะครับไปหาดูได้นะครับช่องเราเคยทำเอาไว้เดี๋ยวเราแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้านบนด้วยแล้วกันก็สามารถกดคลิกเข้าไปได้ฟังจบแล้วก็เลื่อนกลับมาแล้วค่อยกดคลิกเข้าไปอย่างฝั่งอินโดนีเซียเนี่ยก็เรียกได้ว่าอันนี้ขึ้นชื่อแต่วัฒนธรรมและไปยันถึงแบบพวกการทำหนังผีนี่เรียกได้ว่าขึ้นหิ้งมากๆน่ากลัวสุดๆไม่ว่าจะดูแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนาะคือมีหมอผีอยู่คนนึงครับที่อินโดนีเซียหลอกล่อคนให้มาแบบเป็นลูกค้าเนาะมาทำของมาจัดพิธีอะไรต่างๆหลังจากนั้นก็หลอกล่อเหยื่อพวกนี้ครับไปทำการปิดชีวิตทิ้งนะครับแล้วก็เป็นระยะเวลาหลายปีมากๆเพื่อเพิ่มพลังมนต์ดำให้กับตัวเองวิธีจะเป็นยังไงต้องเรียกได้ว่าโหน่าเกลียดน่ากลัวมากๆแล้วกันกลับมาที่คำถามใหญ่กันหน่อยดีกว่าคิดว่าไสยศาสตร์มีจริงไหม ก็เชื่อเรื่องไสยศาสตร์หรือเปล่าถ้าไม่เชื่อเนี่ยเชื่อเรื่องโหราศาสตร์ไหมแล้ววิทยาศาสตร์ล่ะ ต้องบอกว่าสามอย่างที่พูดมาเนี่ยสามศาสตร์เนาะมันเป็นคนละศาสตร์คนละหลักการคิดกันเลยมันเป็นไปได้ไหมนะครับที่ว่ามันจะมีทุกศาสตร์แล้วแค่วิทยาศาสตร์มันยังไม่สามารถหาคำตอบได้แบบทั้งหมดเอางี้เอาเป็นว่าถ้าใครเชื่อแบบนี้นะครับใครเชื่อว่าแบบมันมีทุกศาสตร์เลยแต่แค่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถหาคำตอบได้ทั้งหมดลองกด dislike ในคลิปนี้ให้หน่อยนะครับอันนี้แอบเล่นแรงอยู่นะก็คือแบบเรียกได้ว่ามันส่งผลต่ออัลกอริทึมก็ก็คือผมก็ซวยเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรอยากรู้จริงๆอยากรู้ว่าคนที่ฟังเนี่ยถ้าสมมติว่ากด dislike เนี่ยก็แปลว่าอ๋อเชื่อว่ามันมีทั้ง สามสี่ ศาสตร์พวกนี้ทั้งหมดเลยนะแต่ว่าแค่ตัวตัวหลักอย่างวิทยาศาสตร์เนี่ยยังไม่สามารถหาคำตอบเรื่องพวกนี้ได้ในอนาคตอาจจะหาได้ก็ได้นะครับว่าจริงๆมันสามารถทำปรากฏการณ์อะไรพวกนี้ได้ยังไงนะครับก็ลองสักคลิปแล้วกันยอมถ้าใครเชื่อนะครับอย่าลืมกด dislike ให้กับคลิปนี้นะครับมันมันไม่น่าจะกดได้ทั้งคู่ก็กดแค่ dislike ตัวเดียวก็พอ แต่ถ้ามันไม่มีจริง แต่โลกเราเนี่ยก็เรียกได้ว่ายังมีความย้อนแย้งกันอยู่นะครับบางประเทศเนี่ยถึงกับที่เรียกได้ว่าไม่เชื่อหรอกมีวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆแต่ก็มีกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องของไสยศาสตร์กันเลย อธิบายคร่าวๆก่อนแบบนี้ครับว่าการจะมีกฎหมายขึ้นมาได้เนี่ยนั่นแปลว่าต้องมีการยอมรับในสังคมระดับแบบมากๆนะครับส่วนใหญ่แล้วการตั้งกฎหมายเนี่ยมันเริ่มมาจากการที่ประชาชนเนาะประชาชนในพื้นที่ในในในประเทศนั้นๆมีปัญหาประชาชนก็ร้องเรียนนะครับไปยังสสสสเนี่ยก็จะเอาเรื่องนี้ไปเสนอร่างกฎหมายเพื่อพิจารณาแล้วก็เอาไปยื่นสภาสภาเนี่ยยอมรับเมื่อไหร่ก็จะมีกฎหมายตรงนั้นขึ้นมานั่นเองต้องบอกว่าเมื่อสิบกว่าปีก่อนนะครับมีประมวลกฎหมายอาญาที่ถูกปรับใหม่ของประเทศอินโดนีเซียมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับ Black Magic หรือว่ามนต์ดำไสยศาสตร์อะไรพวกนี้โดยตรงเลยเขาบอกครับว่าอย่างนี้คนที่มีฐานความผิดใช้มนต์ดำทำให้เกิดความเจ็บป่วยและเกิดการเสียชีวิต ความทุกข์ทรมานในร่างกายหรือจิตใจของใครบางคนก็แล้วแต่เนี่ยจะมีโทษจำคุกสูงสุดห้าปีหรือปรับสามร้อยล้านรูปีหรือประมาณ เก้าแสนสองหมื่น บาท แต่ถ้าอ้างว่ามีพลังในการร่ายมนต์ดำก็นับว่าเป็นความผิดทางอาญาด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าหากใช้มนต์ดำเพื่อผลประโยชน์ทางการเงินก็จะมีบทลงโทษที่เพิ่มขึ้นแต่สำหรับไสยศาสตร์สายขาวเนี่ยก็ยังนับว่าถูกกฎหมายอยู่ก็น่าแปลกใจอยู่นะครับแต่บางคนก็อาจจะบอกนะครับว่ากฎหมายเนี่ยมันมีแบบนี้ได้เพราะมันเป็นเรื่องของความเชื่อเชิงวัฒนธรรม หรืออะไรต่างๆประมาณนี้ซึ่งถ้ามองในมุมนี้ก็คงแบบว่าความเชื่อและก็อีโก้ของคนส่วนใหญ่เนี่ยเรียกได้ว่ายังไม่เชื่อวิทยาศาสตร์มากเท่าการเล่นของหรือว่าเท่ากับธรรมเนียมโบราณที่สืบต่อกันมาแล้วตอนนี้เราพิสูจน์อะไรได้บ้างล่ะก็จริงๆเราน่าจะคุ้นเคยกับการทำมนต์สายขาวอยู่บ้างอย่างเช่นการเอาของออกจากออกจากตัวเนาะก็น่าจะมีคุ้นๆกันบ้างนะครับบางคนเนี่ยมีอาการปวดท้องไปหาหมอแพทย์แบบแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยไม่หายนะครับก็ไปลองหาหมอไสยศาสตร์พวกหมอผีเนี่ยแล้วเขาก็จะบอกครับว่าอ๋อจริงๆมันเป็นการโดนทำของใส่เขาก็จะเอาแบบมาทำพิธีอะไรต่างๆเอาแป้งมาปั้นนู่นนี่นั่นพอปั้นเสร็จปุ๊บพอเขาแหวกแป้งออกมาดูกลายเป็นว่ามีตะปูอยู่ในนั้นและที่พีคคือไอ้คนนั้นเนี่ย ก็คืออาการปวดท้องตรงนั้นก็หายไปเลยในไทยเนี่ยจริงๆอ่ะเรื่องพวกนี้ยังนับว่าผิดกฎหมายอยู่นะครับนับว่าเป็นการหลอกลวงอยู่นะครับบางคนที่โดนจับก็มีการเฉลยว่าจริงๆแล้วมันคือมายากลที่เอาตะปูไปใส่ไว้ในแป้งก่อนอะไรก็ว่าไปเนาะแล้วก็ทำให้แบบทำพิธีออกมาให้เห็นว่าอ๋อนี่มีตะปูอยู่ตรงนี้อยู่ในท้องนะแต่อาการที่มันดีขึ้นเนี่ยก็น่าจะหายจากยาสมุนไพรต่างๆที่เขาใช้ในช่วงทำพิธีให้ดื่มให้กินให้ดมอะไรต่างๆพวกนั้นซึ่งมันก็มีการเฉลยทริคเอาไว้บ้างแล้วล่ะครับแต่ว่าบางครั้งนะครับเราก็จะได้ยินคนบางคนบอกนะครับว่าก็ต้องทำไปก็ต้องพูดไปตามนั้นให้มันดูเป็นการหลอกลวงเพราะว่าไม่งั้นนะจะโดนยัดยานะครับก็กลายเป็นว่ามีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดอ้าวถ้าเป็นอย่างนี้มันก็จะหนักขึ้นไปอีกนะครับก็ก็เลยต้องยอมทำแบบนั้นยอมทำให้ชื่อเสียงตัวเองในฐานะหมอผีเสื่อมเสียก็ไม่รู้ว่าจะเป็นกรณีทางไหนดีนะครับจะแบบว่าอ๋อตำรวจสามารถจับได้ก็เลยทำให้แบบว่าการหลอกลวงหายไปดีหรือว่าเอ๊ะตำรวจเนี่ยน่ากลัวในระดับที่แบบว่าอ๋อจะสามารถยัดยาใครก็ได้แบบนี้เหรอก็ไม่รู้นะครับก็ โทษทางการหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจหรือว่าจริงๆแล้วทางการก็อาจจะไม่ได้น่าเชื่อถือขนาดนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากมากครับเราก็ไม่รู้มุมใดมุมหนึ่งทั้งนั้นแต่ว่าใช้คำว่าณตอนนี้ทางการก็บอกมาแบบนี้แล้วกันแต่มันก็พอมีมุมของวิทยาศาสตร์นะครับที่เชื่อมโยงได้อยู่เบื้องต้นเนาะที่ที่เราเข้าใจกันเนี่ยตอนเรียนมันน่าจะเป็นสิ่งแรกที่เราเรียนเลยมันคือนิยามของกฎและทฤษฎีกฎเนี่ยคือสิ่งที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์และทำกี่ครั้งยังไงก็ได้ผลเหมือนเดิมส่วนทฤษฎีเนี่ยมันคือสมมติฐานที่ได้รับการตรวจสอบหลายต่อหลายครั้งจนอธิบายข้อเท็จจริงแล้วก็สามารถคาดคะเนปรากฏการณ์ได้คนส่วนใหญ่ยอมรับมันนะครับความแตกต่างมันคือกฎไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ส่วนทฤษฎีเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้ถ้ามันมีกรณีที่มีทฤษฎีใหม่มาหักล้าง แต่ทั้งหมดที่พูดไปมันคือฟิสิกส์ classical physics นะครับหรือว่าฟิสิกส์ของนิวตันที่เราเข้าใจซึ่งมาอธิบายโลกในปัจจุบันแต่ตอนนี้มันมีเรื่องราวที่ใหม่ไปยิ่งกว่านั้นนั่นก็คือควอนตัมฟิสิกส์ อันนี้ต้องขอขอบคุณคุณครูพนอจากรายการ The Wisdom เลยนะครับต้องบอกว่าช่วยได้มากช่วยได้เยอะมากจริงๆจากที่พยายามหาเรื่องราวหาข้อมูลเกี่ยวกับควอนตัมฟิสิกส์อ่านแล้วเนี่ยงงมากได้คลิปนี้ไว้ช่วยไว้ได้เยอะจริงๆครับเอาเป็นว่ามันพูดถึงทฤษฎีของโลกขนาดเล็กจิ๋วในระดับอนุภาคหลายๆเรื่องนะครับที่เกี่ยวกับเป็นเป็นทฤษฎีของควอนตัมฟิสิกส์เนี่ยมันสามารถเอามาเชื่อมโยงกับไสยศาสตร์ได้อยู่ ผมขอเริ่มต้นจากเรื่องของวิญญาณหรือถ้าในอีกฐานะหนึ่งก็คงจะเรียกได้ว่าเป็นของละกันของใครหลายๆคนเริ่มต้นจากโลกที่เราอยู่ก่อนแล้วกันเราจินตนาการว่าโลกที่เราอยู่คือมิติหนึ่งก่อนส่วนมิติควอนตัมเนี่ย ที่มันจะเป็นมิติขนาดเล็กมากๆเนาะเอาเป็นว่า เราลองเราลองมามองสองมิตินี้กันในควอนตัมฟิสิกส์เนี่ยเขาบอกว่าอนุภาคหนึ่งอนุภาคเนี่ยอยู่ได้หลายๆที่พร้อมๆกันถ้าวนกลับมาดูที่ตัวเราเองก่อนเราจะเห็นว่าเอ้ยผมเนี่ยถ้าถ้าถ้ามันนั่งอยู่ตรงนี้นะ มันจะอยู่ตรงนู้นไม่ได้มันจะอยู่ที่อเมริกาไม่ได้แต่ฟิสิกส์ในเชิงอนุภาคขนาดเล็กเนี่ยอยู่จุดนี้สามารถอยู่จุดนี้ได้ด้วยอะไรแบบนี้เลยซึ่งสิ่งนี้มันถูกเรียกว่า superposition ซึ่งถ้าเรามองเป็นในเชิงของวิญญาณหรือการเล่นของการเล่นคุณไสยเนาะมันอาจจะเป็นการเชื่อมโยงพลังงานบางอย่างจากมิติโลกเราเนี่ยมิติหนึ่งเนี่ยไปยังอีกมิติหนึ่งแล้วเป็นการออกคำสั่งบางอย่างผ่านอะไรก็ตาม แล้วก็ทำให้คำสั่งตัวเนี้ยที่อยู่มิติตรงเนี้ยตอนแรกอาจจะอยู่ตรงนี้นะแล้วก็วาร์ปไปอีกที่หนึ่งเลย ซึ่งซึ่งซึ่งมีทั้งสองจุดพร้อมๆกันมีตัวตนอยู่ทั้งสองจุดพร้อมๆกันแล้วก็ไปโผล่ไปทำอะไรบางอย่างก็อาจจะใกล้เคียงแบบนั้นก็ได้นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่ามีมีแค่ควอนตัมนะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะมีมิติอื่นๆเช่นโลกทับซ้อนมิติสี่มิติโลกกลับด้านอะไรแบบในหนังอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นไปได้นะครับเขาแค่อาจจะแบบไม่ได้สื่อสารซึ่งถ้าทฤษฎีนี้เป็นจริงบรรดาหมอผีเนี่ยอาจจะไม่ได้สื่อสารกับคนหรือวิญญาณในโลกควอนตัมก็ได้อาจจะเป็นการสื่อสารมิติอะไรที่คล้ายๆกันแบบนี้โดยโดยใช้ทฤษฎีแบบเรื่องของอนุภาคเนี่ยคล้ายๆกัน อนุภาคเนี่ยอยู่หลายๆที่ได้พร้อมๆกันก็คือทั้งมิติตัวเองแล้วก็มิติของอนุภาคที่เรามองไม่เห็น ในทฤษฎีการทับซ้อนกันของอนุภาคเนี่ยมันอาจจะเกิดการอธิบายการกระทำบางอย่างของพระพุทธเจ้าได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เช่นในเรื่องของการที่พระพุทธเจ้าเนี่ยสามารถรับรู้ได้ว่าจักรวาลเนี่ยมีรูปร่างคล้ายกับกรงจักรเหมือนเคยไปเห็นมาแล้วนะครับ สามารถเข้าถึงแล้วกันใช้คำว่าเข้าถึงเรื่องของอนุภาคและเอาตัวเองไปโผล่อีกจุดหนึ่งเหมือนมีสองร่าง จุดหนึ่งก็คือนั่งสมาธิอยู่ อีกจุดหนึ่งก็คือไปโผล่เดินท่องจักรวาลเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามทฤษฎีของ superposition นี้ แล้วก็ทำให้เห็นอะไรหลายๆอย่างมากกว่าคนอื่นๆ และด้วยทฤษฎีนี้นะครับ ตอนทดสอบเนี่ยมันเป็นการทดสอบกับแสงเนาะ ซึ่งข้อสังเกตมันคือเราเคยเข้าใจว่าแสงเนี่ยเป็นคลื่น แต่พอไปสังเกตมันมันจะกลายไปเป็นอนุภาคอะไรประมาณนี้ แต่กลายเป็นว่าเหมือนแบบว่า เอ้ย จริงๆตัวอนุภาคอะไรต่างๆเนี่ย พวกพวกนี้มันมีชีวิตที่ถ้าสมมุติว่าโดนสังเกตได้หรือโดนจับจุดได้เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนแปลงอนุภาคเป็นอีกแบบนึง หรือว่าจริงๆแล้วการทำสมาธิขั้นสูงเนี่ยอาจจะเป็นกุญแจในการเข้าถึงระดับอนุภาคและสามารถทำให้ท่องสถานที่ท่องเวลาต่างๆได้นะครับก็ว่าไปนั่นจริงๆก็แค่เชื่อมโยง แต่พอนึกถึงว่าพระพุทธเจ้าสามารถไปหาองคุลิมานได้ยังไง ก็ ทั้งที่พระพุทธเจ้านั่งนั่งสมาธิอยู่ที่หนึ่งเนาะแล้วก็แบบว่าสามารถส่งร่างตัวเองไปอยู่อีกที่หนึ่งตรงหน้าองคุลิมานที่แบบช่วยห้ามไม่ให้ฆ่าแม่ของตัวเองเนี่ยแล้วก็ค่อยๆเดินองคุลิมานวิ่งไล่วิ่งไล่ไม่มีทางถึงหรืออะไรพวกนี้มันอาจจะเป็นหลักการคล้ายๆกันก็ได้นะครับถ้าสมมุติว่าเราสามารถเข้าถึงระดับอนุภาคได้ควบคุมระดับอนุภาคในตัวทั้งหมดและไปโผล่อีกพื้นที่นึงแล้วพอเสร็จปุ๊บก็สร้างให้มันเกิดการจุดสังเกตอะไรต่างๆนานา ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับสองคือเรื่องของการเสกของใส่คนอื่นอะไรพวกนี้ด้วยทฤษฎีเดียวกันนี้เองนะครับ superposition ก็เป็นการเสกของบางอย่างจากจุดหนึ่งไปเข้าตัวอีกจุดหนึ่งอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าบรรดานักคุณไสยหมอผีดูคุณอะไรพวกนี้เนี่ยอาจจะมีวิธีการเข้าถึงระบบของมิตินั้นแล้วก็ทำการใช้วิธีทฤษฎีทฤษฎีเดียวกันนี้เองนะครับ โยกจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งคือสร้างตัวตนทั้งสองอย่างพร้อมๆกันแล้วก็ไปปล่อยให้มันไปโผล่ปรากฏอยู่ตรงนั้นในลักษณะแบบเดียวกันนั่นเองนะครับคือมันเหมือนอารมณ์ประมาณว่าถ้าเราอยู่ในเราเรามองตะปูสักอันหนึ่งแล้วกันตะปูเนี่ยอยู่ในมิติปัจจุบันมันจะมีแค่หนึ่งที่เท่านั้นแต่ถ้าสมมุติว่าหมอผีบอกว่าเอ้ยถ้าฉันทำแบบนี้ขึ้นมาสมมุติเป็นมนมนนี้เนี่ยมันคือการปลดล็อก ขึ้นความถี่อะไรบางอย่างที่ทำให้ของสิ่งนี้ย้ายเข้าไปอยู่ในอีกมิติหนึ่งซึ่งสมมุติเป็นมิติควอนตัมเรียกเป็นมิติควอนตัมแล้วกันปุ๊บเข้าไปอยู่ในมิติควอนตัมแล้วมิติควอนตัมเนี่ยสามารถกระจายไปอยู่สองจุดได้พร้อมๆกันก็กลายเป็นว่าอ๋อเนี่ยพอย้ายย้ายจากของสิ่งนี้ที่อยู่มิติปัจจุบันไปอยู่มิติควอนตัมปุ๊บมีสองจุดพร้อมๆกันอีกจุดนึงคืออยู่ในท้องคนแล้วก็สร้างสัญญาณให้มันปรากฏตัวขึ้นมาในท้องคนตรงนั้นของกลับมาของจริงตรงนี้ก็จะหายไปอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมข้อที่สามครับมันจะเป็นเรื่องของการปรากฏตัวของวิญญาณทูตผีอะไรต่างๆในหนังเนี่ยเราน่าจะเคยเห็นกันอยู่บ้างนะครับซึ่ง ทำไมบางคนก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้างและที่สำคัญนะครับบางทีเราก็เห็นว่าทะลุได้บางครั้งก็คือแตะตัวโดนอะไรขนาดนั้นเลยทำของล้มได้ด้วยอะไรพวกนี้มันมีทฤษฎีควอนตัมฟิสิกส์เรื่องอนุภาคที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งครับจากการทดลอง Double Slit Experiment นะครับก็จะมีการพิสูจน์นะครับว่าอะตอมนะครับเป็นทั้งคลื่นและอนุภาคในเวลาเดียวกันต้องบอกความแตกต่างแบบนี้ครับว่าคลื่นเนี่ยมันจะเป็นแบบลักษณะแบบวงๆเนาะคือคือคิดซะว่ามันเป็นของของที่จับต้องไม่ได้แล้วกันส่วนอนุภาคเนี่ยคิดซะว่ามันเป็นของแข็งอะไรประมาณนี้พอจากเดิมเนี่ยเดิมที่แสงตัวอนุภาคตัวอะตอมเนี่ยมันเป็นคลื่นอยู่เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราพยายามไปตรวจจับมันจากคลื่นตรงนี้มันจะกลายไปเป็นอนุภาคทันทีเหมือนแบบเป็นเป็นสิ่งมีชีวิตที่แม้จะดูขี้อายนะครับแต่ถ้ามองด้วยหลักการเดียวกันนะครับผีเนี่ยอยู่ในระดับคลื่นเนาะเรามองไม่เห็นคลื่นนั้นๆยิ่งยิ่งแบบว่าอ่ะผีอันนี้ไม่ได้อยู่ในคลื่นความถี่แสงที่เราจะมองเห็นอะไรพวกนี้อ่ะเราก็มองไม่เห็นหรอกเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นพอบางคนเนี่ยเป็นคนมีเซนส์ก็เปรียบเสมือนว่าเป็นคนที่มีเครื่องตรวจจับเขามีเครื่องตรวจจับเสร็จปุ๊บเดินไปเจอแถวๆผีใกล้ๆอะไรประมาณนี้มันก็กลับไปทำปฏิกิริยาอะไรบางอย่างทำให้เครื่องตรวจจับตัวนั้นเปิดขึ้นมาไอ้คนมีเซนส์ก็เลยมองเห็นขึ้นมาทันทีพอมาในจุดที่คลื่นผีอยู่นะครับแล้วอาจจะไปทำการกระทำบางอย่างนะครับที่ทำให้ไอ้เครื่องตรวจจับตัวนี้เปิดขึ้นมาพอเครื่องตรวจจับเปิดขึ้นมาเนี่ยจากคลื่นผีเนี่ยที่ที่เป็นเป็นคลื่นอยู่เนี่ยสถานะเป็นคลื่นเนาะก็ปลุบรวมกันเป็นอนุภาคซึ่งพอเป็นอนุภาคเสร็จปุ๊บก็โผล่มาในรูปแบบที่จับต้องได้ขึ้นมาทันทีหรือบางทีคนที่เห็นแต่จับต้องไม่ได้เนี่ยเพราะว่าผีดันอยู่ในคลื่นนะครับในช่วงที่เรามองไม่เห็นในสีของอัลตราไวโอเลตจนถึงสีของอินฟราเรดนะครับก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับส่วนในส่วนของการเล่นของเนี่ยก็อาจจะเหมือนกับการที่เราส่งเครื่องตรวจจับไปแปะไว้กับคนที่ไม่มีเซนส์สมมติหมอผีนะครับบอกว่าเอ้ยฉันน่ะรู้อยู่แล้วว่าไอ้คนนี้ไม่มีเซนส์ไม่มีทางเจอแต่อยากให้มันเห็นเพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีเนี่ยส่งคลื่นส่งส่งเครื่องตรวจจับตัวเนี้ย โป๊ะไปติดอยู่ในคนที่ไม่มีเซนส์หลังจากนั้นปุ๊บก็ทำให้เห็นสิ่งที่อยู่อีกภพหนึ่งได้เพราะมีเครื่องตรวจจับผีจากคลื่นก็เลยกลายเป็นอนุภาคขึ้นมาทันทีซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าผีของอะไรต่างๆนะครับอยู่ในมิติควอนตัมนะครับอันนี้ต้องเอาให้เคลียร์นะครับคือต้องบอกว่ามันเป็นแค่อาจจะเป็นมิติทับซ้อนหรืออะไรต่างๆที่ปัจจุบันก็ยังไม่ได้สามารถอธิบายได้โดยละเอียดอย่างนั้นนั่นเอง เอาจริงพอเล่าไปเองเนี่ยโหมันสนุกอยู่นะเล่าไปเรื่อยเลยอะคือแบบ ก็มันมันมีทฤษฎีต่างๆเนาะที่มันพอแบบจะเชื่อมโยงอะไรต่างๆด้วยกันได้ทั้งหมดเลยก็รู้สึกดีมากแล้วก็แบบโหมันมันมากเลยในการในการแบบเชื่อมโยงกับทฤษฎีที่เราเองไม่ได้เชี่ยวชาญนะแต่ว่ามันเห็นการทดลองขึ้นมาตรงนี้แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันมันอันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าคลิปนี้ยังไม่จบนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยพิเศษยิ่งกว่าที่เคยนะครับขอเชิญทุกคนร่วมเล่นกิจกรรมสนุกๆลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์ฟรีกติกาง่ายๆนะครับแค่เพียงคอมเมนต์ใต้คลิป Nerd Theory อี พี ที่ สิบเอ็ด อี พี นี้ในบ้านแดงนะครับตอบคำถามที่ว่าไสยศาสตร์แบบไหนที่คุณคิดว่าน่ากลัวที่สุดเพราะอะไรสองคนที่ให้คำตอบและเหตุผลโดนใจกรรมการมากที่สุดก็รับไปเลยนะครับบัตรชมภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex คนละสองใบฟรีๆแล้วมารอผลรางวัลใน community นะครับ จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่องราวของ อี พี นี้นะครับเราเปิดผนึกทฤษฎีต่างๆที่เตรียมมาไว้เรียบร้อยจนหมดแล้วแต่เอาเป็นว่าถ้าใครเข้าใจนะครับก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับหรือถ้าไม่เข้าใจก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับจะได้รู้ว่าต้องปรับปรุงอะไรยังไงบ้างนะครับเพราะว่ากลัวอธิบายได้งงมากเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็คือแบบโหศึกษาขนาดตอนศึกษาเรื่องมิติเอ่อทฤษฎีควอนตัมเองเนี่ยก็งงมากๆแล้วนะครับกว่าจะแบบทำความเข้าใจจับประเด็นอะไรพวกนี้ได้เนี่ยก็ยากจริงๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับถ้าไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรก็ สติกเกอร์สักตัวหนึ่งก็ได้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าสมมุติว่าเชื่อทั้งสามอย่างที่บอกนะครับโหราศาสตร์วิทยาศาสตร์แล้วก็ไสยศาสตร์นะครับก็อย่าลืมกด dislike ให้เรานะครับก็อยากพิสูจน์เหมือนกันว่าจะมีคนเชื่อแบบนี้มากน้อยขนาดไหนนะครับใครยังไม่ได้ subscribe นะครับก็กดให้เราด้วยนะครับเราพยายามที่จะไปให้ถึงแสน sub ภายในสิ้นปีนี้นั่นเอง ก็ใครอยากฟังเรื่องไหนอีกนะครับก็คอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลยเดี๋ยวเราจะจัดให้แน่นอนนะครับไปหาข้อมูลมาจัดการให้และคราวหน้าเราจะมาเปิดผนึกทฤษฎีไหนอีกก็รอพบกันในทุกๆวันศุกร์นะครับกับรายการ Nerd Theory ที่ Monday Mystery Club นะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ขอบคุณมากที่ฟังคลิปนี้จนจบถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อยากฟังเรื่องไหนคอมเมนต์บอกเราได้เลยที่สำคัญที่สุดกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตาม Monday Mystery Club ไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเรานะครับ